เอ้ย
<laughs>
เอ๊ะ
คุณจอยส์ส่งมา50ดวง
โอ้ไม่มีแล้วไม่มีใครแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้
คุณอีฟส่งดาวมาให้เรา100ดวงขอบคุณนะครับ คุณนันนาลีส่งมา199ดวงฮะ คุณสาวสาวน้อยบอกว่าให้จอมมันบูค่ะส่งมา50ดวงขอบคุณนะคร
แต่มันบัว
บ <laughs> ทำอะไรอะลูกทำอะไรลุงเล็ก คุณแนนแนนส่งมา99ดวงคุณพิลาไลส่งมา50ดวงขอบคุณนะครับ คุณกาญจนาส่งมา50ดวง นั่นชุดของอัญญาเสื้อข้างหลังมันปริเปล่า
ไม่ปี
กระดูกมันหลุด
กระลุมหลุด
<laughs>
โอ้ยโอ้
ไหวไหมนะลุงเล็ก
อือหือ
คุณมารยาเหรอชื่อคุณมารยาทบอกว่าช่วงนี้ขึ้นแต่เวรไม่ค่อยได้ดูเลยคิดถึงนะขอบคุณนะครับ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คุณสายป่านส่งดาวมาให้บอกให้เจ้าแฝดครับส่งมา 50ดวงขอบคุณนะครับ
อุ้ย โอ้ย ลุมแล้ว
รูปไอวาแปรงฟันที่ลงวันนี้น่ารักมาก
เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยเร็วเร็วลุกขึ้น
ไหวไหมเนี่ย
อึ๊บ
วันนี้ตอน 2 ทุ่มจะลงคลิปอัญญาคือเดี๋ยวนี้เขาแบบคานเก่งมากทุกคน แล้วคือคานไปใช่ป่ะแล้ว พี่พี พี่น้องพีก็คือ คอยดูน้องคอยตามน้องไปดูแล เวลาน้องสาวคานไปนู่นไปนี่น่ารัก
อันนี้นี่นี่
เดี๋ยววันนี้ลงคลิปให้ดูตอน 2 ทุ่ม
อันนี้ไงค้อน นี่ค้อน อุ้ย
ช่วงนี้พ่อก็เริ่มว่างขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS ละ <laughs> ความยุ่งวุ่นวายก็จะมา แถมมีละครด้วยไม่แน่ว่าแบบ พวกไลฟ์หรือว่าพวกคลิปอะไรก็อาจจะแบบลดลงไปอีกหนึ่งช่วง
ตีเข้าไป
คุณทัศนีส่งดาวมา50ดวง ขอบคุณนะครับ
ตีอย่างนี้
คุณปออาปราบอกให้จอมันบูด้วยค่ะส่งดาวมา200ดวงจอมันบูวันนี้ติดกิฟน่ารักนะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ไว้ตีน
ขอบคุณ
ลุงเล็กแน่ๆเลย
เสียงเล็กเสียงน้อยมากเลยลูก
ไหนทำปักเตาะเตาะดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังลูก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหนต๊ะต๊ะไง
คุณป๋อมป๋อมป๋อมอะครับคุณป๋อม ส่งมา50ดวงขอบคุณนะครับ คุณจีดาภาบอกว่าให้ความหล่อของพ่อพ่อส่งดาวมา50ดวง
เออ
<laughs> อุ้ย
โอ้ย เอ้ย เอ้ย
เสร็จเรียบร้อยห่อเลย รุ่นนี้ไม่ค่อยห่อเนอะ
เฮ้อ
ลูกสาวนี่ไม่ค่อยโดนห่อ
ไม่โดนหอก
ลูกชายนี่โดนห่อบ่อยมากเลย ใช่ไหม
ว้าวว้าวแล้วกิฟเรามันไม่เนี่ย
เดี๋ยวนี้คืออัญญาบ่นเก่งมาก บ่นเก่งที่สุด คุณทัศนีส่งเรามา50ดวงเป็นนิวด้วยเนอะไม่เคยส่งมาก่อนใช่ไหมครับ คุณใหม่ก็ส่งมา100ดวงโอ้ มีดาวฟรีกันใช่ไหมเนี่ย ไว้ อาจ้ะ
เตาะเตาะดิเตาะ
น่ารักจังเลย พ่ออยากหอมหนูทุกวันเลย